วันที่วันคราวที่แล้วผมพาดูสาย BMX นะฮะ มีสมาชิกหลายท่านชอบเนาะ วันนี้จะพาดูอีกนะฮะ นี่ BMX อยู่ที่ Land Bike นะ อ่าบอกก่อนนะฮะ พิกัดต่างๆ อยู่ที่พุทธมณฑลสายหกนะฮะ เบอร์โทร Facebook ไลน์ ผมจะปักไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ดู BMX เต็มๆเลยนะฮะ นี่คันนี้สีแดงนะ ดูว่ามีกี่คันนะฮะ ไล่ดูนะ นะฮะ คันนี้สีแดงนะฮะ ข้างหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บไว้ข้างหลังนะฮะ BMX สาย BMX ต้องเดินเข้ามาข้างในหน่อยนะฮะ เพราะว่าบางคันยังไม่ได้ทำเลยนะ บางคันก็ทำแล้วนะฮะ ผมเห็นที่นี่มีเยอะนะ เห็นคนเขามาถามผมถึงเรื่อง BMX เนี่ยกี่คันกี่คันเนี่ยที่นี่มีกัน ผมว่าเกือบยี่สิบสามสิบคันน่ะ รู้สึกจะทำไปแล้วด้วยนะ นี่นะฮะ ข้างหลังนี่ก็มี นี่ จากญี่ปุ่นนะฮะ นู่นน่ะ ทางนู้นนะฮะ ล้อเล็กล้อใหญ่นะ เนี่ยกองอยู่เนี่ย BMX หลายคันเลยนะฮะ นี่ที่เห็นอยู่เนี่ย เห็นแฮนด์อยู่นะฮะ เอาผ้าปิดไว้นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ เดี๋ยวผมไปจะ พาไปดูที่เขาทำแล้วดีกว่า เมื่อกี้ผมเห็นข้างหน้า อันนี้คือหลังบ้านนะฮะ หลังบ้าน ก็คือสามารถ เอ่อ แจ้งเขาให้เดินเข้ามาดูได้นะ นี่หลุยนะ เป็นโซนที่ที่คิดว่าใครที่พ่อค้านะฮะ อยากได้รถถูกๆมาดู โอ้นี่บูโน่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูหุ่นต้นอะไรเนี่ย <coughs> ขออภัยนะ รถไว้เข็นของเด็กสามล้อนะ รถเข็น นี่นะฮะ เมื่อกี้คันสีแดงนะ รู้สึกข้างหน้านะ นี่นี่คันนี้คันหนึ่งนะฮะ เอ่อ BMX ที่นี่ไม่แพงนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะ มือสองจากญี่ปุ่นนะฮะ ก็คือคันละ สามสี่พันบาทนะฮะ บางคันถ้าแบรนด์ดีๆจริงๆนะ ก็อาจจะหลักหมื่นก็ได้นะฮะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า หลักหมื่นเนี่ย ข้างนอกเนี่ยเขาขายกันหลายหมื่นนะฮะ เนี่ย Specialized อย่างเงี้ย นะฮะสามทีม BMX นะ ใครอยากเอา BMX มากำลังเข้าทีมเด็กๆเนี่ยเนาะ คุณพ่อคุณแม่มาดูที่นี่ก่อนนะฮะ เพราะว่าจะได้ราคาที่ประหยัดพอสมควรเลย นะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอก BMX นะครับ สาย BMX นะ สายกระโดดสาย BMX นะฮะ สายลุย นี่ นี่นะฮะ นี่ อันนี้คือพร้อมใช้แล้วนะทำเรียบร้อย กี่คันเนี่ย อันนี้สี่คันรวด นี่นะฮะ เป็น เป็นสายไอ้พวก อ่า ล้อใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ เป็นสายพวกสมบุกสมบันลุยนะ กระโดด เนี่ย นะฮะ ขึ้นภูเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย นะ ไม่ใช่สายแข่งนะ ถ้าสายแข่งจะล้อบางหน่อย ต้องเบาหน่อยนะ นี่นะฮะ ยี่ห้ออะไรผมไม่รู้จักนะ แต่ โอ้โห คันนี้สีดำแบ็คเลยว่ะ ดูลาย เนี่ย ลายสวยนะฮะ ล้ออย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ ล้อก็คือล้อสำหรับ เล่นท่า พูดง่ายๆอ่า แข็งแรงเล่นท่านะฮะ เฟรมเนี่ย โอ้ใช้พลังมากนะเฟรม เป็นพวกเล่นท่านะฮะ นี่ เนี่ยโอ้โหจานหน้าเล็กนิดเดียวเองเนี่ยทดแรงนะทดแรงจานหน้า จิ๋วเดียว อ่าเอาไว้ทดแรงนะฮะเนี่ยถ้าเป็นพวกนี้นะ จะเป็นพวกเล่นท่าแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมพวกนี้นะฮะมีให้นะแข็งแรงมากเลยเนี่ยที่ยืนนะทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนู่นน่ะ เนาะโอ้โหแล้วเฟรมเนาะ เอ่อพวกนี้จะไม่ใช่สายแข่งนะไม่ใช่สายเหมือนกับว่าแข่งลงสนามเนาะ เป็นสายวิบากนะ นี่นะฮะ อ่าสนใจมาดูได้เลยนะฮะอยู่ Land Bike นะเนี่ยพุทธมณฑลสายหกนะมาง่ายๆนะจอดรถข้างหน้านี่เลย หน้าร้านนี่นะฮะพุทธมณฑลสายหก นี่นะฮะ Land Bike นะ เออผมปักเบอร์โทรรายละเอียดในคำอธิบายใต้คลิปให้หมดเลยนะ ใครสนใจมาดูได้เลยนี่ นี่นะฮะ อ่าอยู่ตรงนี้หมดเลยนะทั้งแลนทั้งไลน์นะไลน์เบอร์โทรแล้วก็ Facebook นะฮะเนี่ยสมรศรีลาล้อม Facebook นะฮะป้ายนี้ซะจืดเลยนะ <laughs> ถูกแดดทุกวันนะ อ่าเริ่มจืดแล้ว ก็โอเคนะฮะสาย BMX นะมาดูได้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูสายอื่นบ้างแหละนะสายแม่บ้านสายรถพับอะไรเงี้ยเนาะ เพราะเขามีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายไหนสายไหนนะมาที่นี่ได้ครบที่เดียว เห็นนะฮะ